อ๋อมีแต่ฝรั่งเต็มเลยพี่น้อง สามล้อพี่น้องเอ้ย ยอดฟังคุณเห็นเลยเต็มเลยทุกคน สุดยอดเลยครับ ใส่ชุดดำ สุดยอดอลังการจริงๆครับผม เห็นไหม ไปกับย่างเลยพี่น้อง ครับสบายดีสวัสดีครับ ตอนนี้บาร์เตอร์อยู่ สนามหลวงนะ มาอัปเดตฟุตบาทพี่น้องถนน ฟุตบาทอยู่ตรงข้ามสนามหลวงนะครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวพี่น้องชาวต่างชาติหนาแน่นจริงๆครับผม ถ้าภาพวันนี้ก็ขออภัยนำเด้อตอนนี้ครับปีเตอร์ก็ เดินไปด้วยเนาะ ถ่ายไปด้วยนะครับ ว้าว คึกคักเลยทุกคน รถก็ติดด้วยทุกคนวันนี้นะครับ วันนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับผม เห็นไหม ไป ไปรับชมน้ำกันครับผม เต็มเลยฟุตบาทนะครับผม โอ้ ท่องเที่ยวเห็นกระรอกทุกคน กระรอกเห็นบ่ทุกคนลงมาแล้ว กระรอกลงมาแล้วทุกคน โอ้กระรอกลงมาเนาะโอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ สุดยอดเลย ฟุตบาทก็สวยงามนะครับผมสวยงามสะอาดจริงๆแล้วก็ มีต้นไม้นะครับผม รอบๆต้นใหญ่เลยครับทุกคน โอ้ ตรงนี้วิวสวยมากครับ เห็นปะ นางฟ้านะครับใส่ชุด ไทยเดินตามฟุตบาททุกคน โอ้โห สุดยอดจริงๆครับผม อืมเห็นไหมทุกคน น่ารักไหมจ๊ะ เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะ ชาวจีนนะชอบใส่บินมาเพื่อใส่ชุดไทยทุกคน นี่ตรงนี้ก็จะ ฟุตบาทก็จะขายผลไม้นะครับ ไปคน ไปรับชมนำกันเลยครับ ตอนนี้บ่าวปีเตอร์เดินมาคนเดียวทุกคน ยอดเลยนะครับ ตามฟุตบาทนี่ เห็นบ่ นางฟ้านะครับทางกำลังบ่าว ปีเตอร์นะครับผม ตอนนี้เดินเดินตามนางฟ้านะทุกคนเนาะ เพราะว่าเพื่อจะไป วัดอารุณเองทุกคน นี่นะครับ ถนนสวยงามจริงๆครับ ตอนนี้ก็มีเสียงนกเสียงการ้องด้วยครับทุกคน โอ้ ไปเดินไปเรื่อยๆทุกคน ตามฟุตบาท ยอดเลยพี่น้องท่องเที่ยวนะครับ โอ้วัดโพธิ์ทุกคน อ๋อสวยงามจริงๆนะครับ เห็นบ่ทุกคน โอ้โห สุดยอดพี่น้องวัดโพธิ์นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปไปชมในวัดโพธิ์เลยทุกคน ว่า นักท่องเที่ยวจะเยอะไหมครับผม นี่นะครับ สุดยอดจริงๆครับผม สามล้อพี่น้องอัดเต็มเลย ไปพี่น้องไปรับชมอยู่ข้างในเลยครับ นี่ฝั่งนี้อาหารไทยขายดีแล้วก็กับ มะพร้าวนะครับเนาะ สุดยอดเลยครับผม โอ้โห อ๋อฝรั่งชอบ นั่ง มอเตอร์ไซค์นะครับ อ๋อ เห็นบ่ทุกคน โอ้ มาถ่ายรูปกับคุณรถเลยทุกคน ยอด คนเยอะจริงๆครับผม โอ้โห นี่ตรงข้ามถนนมากพี่น้องเอ๋ย บอกย่างเลยพี่น้อง สุดยอดจริงๆครับ นี่วัดโพนะครับผม อ่า ปัด โรตีเนาะ ขายดีพี่น้องชาวต่างชาติ ต่อแถวกันเลยทุกคน ฝั่งคุณกันเต็มเลยพี่น้องเห็นบ่ กำลังยืนถ่ายรูปวัดโพนะครับยกใหญ่เลยทุกคน นี่สามล้ออัดไปแล้วคุณ สี่คนนะครับ พูดไปแล้วพี่น้อง สามล้อครับ มีแต่นักท่องเที่ยวนะพี่น้องเอ้ย ยอดเลยครับ ฟังคุณพี่น้อง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่อแถวกันซื้อ ของกินเนาะ เยอะจริงๆครับผม ไปรับชมเลยครับ ตอนนี้ก็สองแถวนะครับ
Save you money, I tell you. Assuming the left.
เห็นบ่เอาซื้อกับข้าว โอเคนะครับบาร์ปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจบาร์ปีเตอร์ด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆและ เอฟ ซี นะครับตอนนี้มาอัปเดตจากฟุตบาทหน้าวัดพระแก้วมาถึงหน้าวัดโพนะครับผมโอเคครับ